อ่า
กราบนมัสการค่ะปู่
สาธุสาธุ
จ้ะ
ตั้งแต่แตกบึ้มบ่
แตกบึ้มอยู่ป้าโธ่เว้นงวดเดียวเนาะค่ะปู่เนาะ
ทั้งอุบล
จ้ะเว้นงวดเดียวเลข อ่าปู่เข่าห้าศูนย์เนาะค่ะ เลขออกเลขออกอีหยังเนาะเดี๋ยว อ่าศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า
จำง่ายอยู่ดอกค่ะปู่ศูนย์ห้าออกศูนย์ห้า ศูนย์ห้า
น้องบอกอยู่ตัวก็บ่ซื้อเอามักศูนย์ห้าห้าศูนย์
หกแปด <laughs> ฝันอยู่นี่ล่ะ <laughs> แต่ว่าก็
บอกอยู่หาหมื่นบอกหาหมื่นก็ยังว่าศูนย์ห้ายังบอกอยู่
เอ้ยเนาะข้างล่างออกศูนย์ห้า ฝันได้
มัน
ได้อยู่ดอกปู่ นิดๆหน่อยๆนำเพิ่นอยู่ดอก
ว่าน้ำโตต้องได้แหละบอกซื้อเพราะนั้นว่า วันนั้นยังก็หาหมื่นบ่
แม่น คือกันกับรัฐบาลไทยงวดนั้น
หาหมื่นกับศูนย์หาเท่าแล้วก็ยังว่าอยู่
งวดนั้นฝันรัฐบาลไทยมันออกห้าศูนย์นั่นก็ฝันว่าอั่น
เอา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 
เพิ่นว่าเอาเงินไปมัดจำ บ้านห้าหมื่นหรือห้าพันนี่ล่ะมันก็ออกห้าศูนย์ล่างเนาะปู่เนาะ
ไอ้มันฝันคิว
บัดนี้งวดนี้ บัดนี้ลาวลาวเมื่อคืนนี่เพิ่นก็มาบอกว่าอยู่ดีๆเพิ่นก็บอกว่าอั่น
ฝันคิว โอ้
อ่าเงินห้าหมื่นมันซื้อบ่ได้ดอกว่าซั่น
ฝันต้องหวด
เงิน เงินห้าหมื่นมันซื้อบ่ได้ดอกเพิ่นว่าจั่งซี้แหมปู่
ฝันต้องหวดได้ยัง
โอ้ยโจบ่ อันนี้โจฝันมื้อมื้ออั่นลาวออกเมื่อวานนี่มันออกห้าศูนย์นั่นเด้
นั่นแหละเมื่อคืนฝันอีกว่าคืนแล้วว่า
เมื่อคืนนี่ฝันว่าไปย้อมผม ย้อมผมเป็นสีดำ
ขึ้น เพิ่มเลยเพิ่มเลยต้องหวดไหน
<laughs> มันมันแนวใดล่ะปู่ย้อมผมนี่
มันเป็นอย่างดอกมันตัดผมมันเป็นอันตราย
ย้อม ย้อมผมไหม
ผมก็ทำห้องหา
ฮะ
ใส่ของว่าแหละ น้ำผมก็ได้เงินเนาะ
โอ้สาธุสนะให้ได้เงินเด้อ
ผมมันตัดผมของมันบ่เป็นตาเนี่ย
อ๋อบ่ได้ตัดผมดอกย้อมผมว่าซั่นเป็นสี
นั่น
เป็นสีออกดำว่าซั่นเพิ่นก็เลยยิ้มว่าที่แรกว่า
เขาว่า เขา อ่าเอาเลยเลย
เอาปู่ บัดนี้ตามต่อเนาะค่ะอันแนวทางอันอัน ลาวพัฒนาเฮาเนาะเข้าห้าศูนย์ตรงๆเนาะเลขวินกัน
เอาเลขวินก็หาตัว
ฮะ
เลขวินก็ห้าตัว
เลขวินก็นี่ค่ะ มีห้ามีหกเนาะค่ะปู่เนาะเลขวินก็เข้าแล้วก็เลขวิ่งรูดมีสี่กับห้ามาห้าเนาะปู่เนาะ เลขวิ่งก็ได้
บ่ผิดว่าถูกเลขยังได้ก็บ่ผิด เอานี่เลขวินนี่
บัดนี้ สามตัวบน ห้าหกแปด โอ้ยจุปูจับหกสี่เนาะเสียดายเนาะเหมือนได้บนน้ำเนาะ จับหกสี่
เกือบ
เนี่ย
เลยยังว่า
เนี่ย หกแปดเขา
แต่บ่ถึง
จ้ะเอา
แต่มันบ่ได้
จ้ะไผร่วมบุญร่วมท่านกับปูล่างสุดนะจ้ะ
แต่มันหลุดนะโยมเพราะมันสิบ่เข้า
จ้ะ
มันแต้มบ่หลุดอยู่เฮาสูตรเฮาเก็บไปก็แต้มหลุดมันสิบ่เข้าเลย
ตามต่อเนาะ
จับถึง
ตามต่อตามต่องวดที่สิบสามแล้วปู่เสือ ลดก็บ่เกิน งวดหนึ่ง งวดที่สองปู่กับเข่าเนาะจ้ะ
หลุด หลุดกันซื้อเลขวิ่งเลขวิ่งบ่หลุดดอก เลขรูดนี่ได้แท้
ไป จ้ะ ไปทางอัน ลางอุบลเนาะแล้วก็เทิงลาง
เล่น ถ้าเล่นเลขกูถ้าจับคู่ไม่เข้านะถ้าเขารูดเอาเองเขาจับรูดเอาเองเขาจะได้ทุกงวด
ไทย
แต่คนฉลาดนะ
จ้ะ
ผู้ให้รูดตัวใดก็ซื้อน้ำตัวนั้นได้ทุกงวดบ่ผิดดอก
จักไผ
สมมติว่ารูดรูดลักหางก็ให้เล่นลักหา
<laughs> คันเว้าถึงสลาดมันสลาดทุกคนอยู่ที่ปูจักสิสลาดแบบใดเห็นไหม
ฉลาดตั้งหัวก็ได้ก็ว่า
<laughs>
เอารูดแบบนั้นแล้วเอาเลข
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วยี่สิบห้าสิงหาคมหกแปดนะคะ โอ้ขอ
เขียนขอควบไว้ยัง
วันอ่าตรงกับวันวันจันทร์เนาะลาววันจันทร์เด้อ วัน
จันทร์พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์
จ้ะ วันจันทร์นี่เบิ้ลบ่ปู
มันในสูตรมันบนอยู่แต่ปูประจับมันจับมันก็ตัวเขาๆเลย วันจันทร์มันจะเบิ้ลอยู่สองคู่
จ้ะ
เพราะวันจันทร์ได้มีเบิ้ลอยู่สองคู่
จ้ะเอา
จะบอกไว้คือมันจะออกว่าเด้อมัน วันจันทร์มันมันมีเบิ้ลอยู่
เอาบานนี้
สี่สี่ เบิ้ลอยู่สี่สี่
บอก
วันจันทร์ได้
จ้ะ ปูอัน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 เลขวินมีอย่างแน่เอาเลขวินก่อนจ้ะ
เลขวิน สามสี่ห้าแปดเก้า
มีสาม มีสี่มีห้ามีแปดมีเก้าค่ะ วันนี้เลข
ดึงออกไป สามแปดเก้า รูด รูดสองตัว
วิ่งมีตัวไหนเนี่ยค่ะวิ่งรูด
สามกับแปด
วิ่งรูดสามกับแปด
เน้นแปดรูดแปดตัวเดียว
เน้นที่แปดเนาะจ้ะ เน้นแปดรูดแปด
เลขหาตัวผู้ใดวิ่งเอาก็ได้นั่นสามห้าสามสี่ห้าแปดเก้าผู้ใดมักไปจับของของก็ได้ไปจับเป็น
ค่ะปู นี่จ้ะ
อ่าเลขสามตัว
สามตัวค่ะ
สามตัวสองสามหาง
จ้ะ
สี่ สามห้าสี่สามแปด
สี่สามห้าบ่จ้ะตัวแรก
เออสี่สามห้ากับสี่สามแปด
สี่สามห้า สี่สามแปดจ้ะ
นี่เลขคู่นี้แหละมันถือเลขพระนี่หนึ่ง สองหนึ่งศูนย์นี่คู่หนึ่ง
สองหนึ่งศูนย์จ้ะ
อ่าตามคู่นั่นแหละ
จ้ะ
เล่นเลขติดสามกับติดแปด
จ้ะ
เล่นติดสามสองคู่ทั้งๆนั่นเลขสามตัว
จ้ะ
อ่าจับคู่
จ้ะ
สามห้าสามเจ็ดสามแปด
สามสามห้า สามเจ็ด สามแปดค่ะ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดค่ะ
ห้าเก้า
ห้าเก้าค่ะ
ห้าแปด
ห้าแปดค่ะ
เก้าสามเก้าแปด
เก้าสาม เก้าแปด
สองศูนย์หนึ่งศูนย์
สองศูนย์หนึ่งศูนย์
สี่สองสี่หก
สี่สอง สี่หกจ้ะ
แล้ว
ครบแล้วเนาะค่ะปู
เน้น
จ้ะเน้นเลยตัวใดค่ะสามตัวมาค่ะเน้น
สามตัวมัก สี่สามแปดกับสี่สามห้า
สี่สามแปดกับสี่สามห้า
สองตัวก็เน้นสามห้าสามแปด
สองตัวมีสามห้าแล้วก็สามแปดบ่ค่ะปู
อ่าสามแปด
จ้ะ
แล้วก็สี่สอง
แล้วก็สี่สองจ้ะ
สองศูนย์
สองศูนย์น้ำบ่
อ่าสองศูนย์หนึ่งศูนย์เอาโลด
สองศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์ด้วยบ่
อ่าเล่นเบิ่ง
จ้ะ
มันแล้วหกคู่บ่
หกคู่ห้าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครบแล้วจ้ะ
อ่า สมัคร เลขติดสามนี่แหละว่าติดสามติด สองบ่อยู่หรอก
จ้ะเลขติดสามดีค่ะปู นะอันนี้ เดี๋ยวเด้อค่ะขอทวนตัวเลขก่อนเด้อค่ะปู อ่าแนวทางแนวทางลาวพัฒนาปู่เสือนะคะยี่สิบห้าสิงหาคมสองห้าหกแปดวันจันทร์เลขวิ่งมีสามมีสี่มีห้ามีแปดมีเก้าวิ่งรูดสามกับแปดเน้นที่แปดเนาะจ้ะสามตัวมีสี่สามห้า
นี่ ครับ สาม แปดกับสามสองตัวน่ะเลือกเอาเลย
จ้ะ สามตัวมีสี่สามห้าสี่สามแปดสองหนึ่งศูนย์เน้นเน้นสี่สามห้ากับสี่สามแปด ส่วนสองตัวมีสามห้าสามเจ็ดสามแปดห้าเจ็ดห้าเก้าห้าแปดเก้าสามเก้าแปดสองศูนย์หนึ่งศูนย์สี่สองสี่หกเน้นเน้นสามห้าสามแปดสองศูนย์หนึ่งศูนย์สี่สองนะคะเน้นอยู่หกชุดนะคะปูถูกไหมคะปู
นะ ปล่อยติมไว้หกศูนย์
จ้ะ
เน้นแต่ตัวเด่นมันล่ะตัวบ่เด่นก็บ่ได้เน้นก็บ่เด่นก็ออกได้เด้อมันออกหลายเทื่อแล้ว
จ้ะ
คือแต่ตัวเด่นบ่ได้กินได้ ตัวใดก็ของมักก็ซื้อโลด
แนวทาง เห็นเด้อค่ะ
เป็นแนวทางทำ หมดเท่าเอาแนวคู่คนก็ เลขคู่เขาบ่มักเขาก็บ่ซื้อนำเฮาเลย
แม่นจ้ะปู
ให้ไปสามหาคนลางคนก็มักสามหกสี่นั่นล่ะ
จ้ะ
ให้ไป สี่สองสี่บางคนก็มัก สี่ศูนย์อย่างสี่มันบ่คือกันนี่คนนั้น ก็เก็บไปน้ำสูตรมันเนาะ
จ้ะ
สูตรมันได้เท่านี้เอง นี่นะร้อยหางตัดได้ สิบสองหาง
อร่อยหางตัด
ตัดได้มันก็ถือน้ำเหมือนบ่ถือก็ไข่แน่ได้
นะ <laughs> เธอสิตัดได้แม่นบ่ค่ะปู
นะคนที่จับ จับเลขคือยากเติบเลย
เธอสิจับถูกเนาะ นี่ค่ะ
ส่วนแล้วก็ แท็กซี่เบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ให้โยมโจเด้อให้เพิ่นไลค์ให้เบิ่ง ผู้ก็ให้แค่เป็นแนวทาง พิจารณาก็ของพอเล่นก็เล่นบ่พอเล่นก็ผ่านไป เบิ่งเพื่อ อันนี้ซื่อๆดอก มันบ่เก็ตเขาก็ถามหา
เป็นแนวทางเนาะปูเนาะ
แนวทางจ้ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ
แล้ววันวัน เลขไทยนี่ต้องให้ชัดๆเลยคู่หนึ่งเต็มเลยล่ะ
ค่ะปู
เน้นให้ตัวเดียวโครยำมัน
จ้ะ
บนล่าง
โอ้ยเนาะ แต่ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะปูเนาะ
ซื้อรถเด้อ
นะ <laughs> ซื้อลอตเตอรี่
สาธุลำไรรวยทุกคนละ
จ้ะ
สติปัญญาเด้อญาติโยมผู้เล่นผู้เบิ่งก็เล่น อย่าแนวทางอย่าไปหลงละเลิกแห้ง พอหอมปากหอมคอเนาะ
จ้ะ
มันอยู่ได้ไปเป็นอย่าให้มันเกินทุกงบ เล่นอย่าให้มันเลือดร้อนก็ของมันเป็นจังไดมันบ่เลือดร้อนก็ของก็พอ
ค่ะ
อ่าสมันขอให้มีโชคมีลาภคนให้รวยรวยเฮงเฮงเลย
สาธุค่ะปู่ค่ะ
อ่าสาธุสาธุ
ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ
ผู้ใดโอนมาให้ซอยก็โมทนาบุญนำเด้อ
สาธุเนาะค่ะ
พอแล้วก็สิจังได๋ ลงเพชรเบิ่งมันเบิ่งถึงงบก่อน
จ้ะ ร่วมบุญร่วมทานกับปู่เนาะ
ท่าน
จ้ะ
สาธุสาธุ
จ้าจ้ะปู่กราบนมัสการค่ะ
สาธุเฮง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 รวยรวย
<laughs> ค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดค่ะ ถ้าถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยแม่เนาะค่ะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อยู่ตลอดไม่ทอดทิ้งกันก็ขอให้มีโชคมีลาภมีมันเฮงๆปังๆรวยๆข้ามโค้งไปลาวพรุ่งนี้เอ้ยวันจันทร์เนาะค่ะของปู่เสือก็เข้าดีเนาะค่ะทั้งสายวิ่งสายรูดแล้วก็ ทั้งจับคู่ก็เอาไปพิจารณาดูเนาะค่ะทั้งหมดทั้งมวลก็ใช้สติปัญญาตัวเองเลยเด้อค่ะ ไปรัฐบาลไทยเนาะค่ะก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะค่ะหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลใดลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ให้เฮงให้ปังให้รวยทุกคนทุกๆท่านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ